ผมอยากให้ลูกผมแบบว่า ไปที่ดีกว่าเราดีกว่าพี่คือไม่อยากให้ลูกเรามาแบบว่ามาเจอแบบเรา อยากให้ลูกเราแบบว่า
บทสัมภาษณ์ผู้ชุมนุมรวมถึงมุมมองจากทีมแพทย์อาสาและภาพการปะทะระหว่างผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนที่แยกสามเหลี่ยมดินDAEng
มีการงานที่ดีเรียนอะไร
คือบทบันทึกค่ะที่นนทวัฒน์นำเบญจพลถ่ายทอดเป็นสารคดีสั้นใช้ลงออนไลน์ก่อนทำเป็นสารคดีขนาดยาวชื่อ Sound of DIN DAEng ทุกภาพและบทสัมภาษณ์คือสิ่งที่ผู้กำกับหนุ่มเข้าไปบันทึกในฐานะสื่อมวลชนค่ะที่ต้องการทำความเข้าใจถึงที่มาที่ไปของเบื้องหลังเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้น โดยนนทวัฒน์ตั้งใจค่ะว่าจะขอทุนเทศกาลหนังต่างประเทศพร้อมกับเปิดระดมทุนผู้สนับสนุนในไทยค่ะ
ไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะ ส่งเสริมความแตกแยกนะเราตั้งใจที่จะทำความเข้าใจในปัญหามากกว่า ทุกๆครั้งที่เราทำหนังเลยเสร็จออกมาเนี่ยเราทำคือความเป็นสารคดีต้องมี conflict ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการบันทึก conflict เนี่ยของเราแล้วเนี่ยเราเริ่มจากความการตั้งคำถามก่อนว่า conflict ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรแล้วก็เราก็การหาคำตอบมันแล้วก็เราหวังว่าผู้ชมเนี่ยจะได้รับคำตอบเหมือนที่เราได้รับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รับคำตอบในสิ่งที่เราตั้งคำถามที่เราสงสัยเนี่ยมันคือการทำความเข้าใจในปัญหาแล้วเมื่อผู้ชมได้เข้าใจในปัญหา ต่างๆในคอนฟ lict นั้นๆเนี่ยเราหวังว่า ไอ้งานภาพยนตร์ที่เราบันทึกมาเนี่ยมันจะช่วยให้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมัน ทุเลาลงมันอ่อนลง
ก็คิดว่าเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าไม่เฉพาะแค่เราอะฮะในหลาย ๆ ที่เนี่ยมันก็มีการสะท้อนออกมาผ่าน สารคดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยคือในความรู้สึกเนี่ย สิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นเปิ้ลกำลังทำหรือว่าหลาย ๆ คนกำลังทำมันคือการบันทึก ช่วงเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์คือมันจะบอกว่าคือต่อให้มันจะเป็นเหตุการณ์ที่มันอาจ จะไม่ สร้างความไม่พอใจกับบางกลุ่มหรืออะไรแต่สุดท้ายกำลังจะบอกว่าทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดมันก็คือประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้นแล้วฮะ
ไม่เพียงแต่นักทำหนังสารคดีมือรางวัลอย่างนนทวัฒน์นะคะที่หยิบเอาปัญหาเชิงโครงสร้างและความเหลื่อมล้ำในสังคมมานำเสนอยังมีคนทำหนังรุ่นใหม่ระดับมหาวิทยาลัยอีกไม่น้อยเลยค่ะที่เขาหยิบจับประเด็นสังคมและความขัดแย้งมาเสนอในผลงานกันมากขึ้นค่ะ
เรายังชอบให้มันจอยสอนเด็กอยู่และยิ่งปัจจุบันนี้คือเรารู้สึกว่าเราได้อัปเดต energy แล้วเราก็รู้สึกว่า เด็กสมัยนี้มันฉลาดกว่า ตอนเราอายุเท่าเขา เยอะมากเลยฮะ ก็ด้วยอินเทอร์เน็ตด้วยแหละแล้วก็ด้วยการเรียกร้องประชาธิปไตยในช่วง2 ปีที่ผ่านมานี้ด้วยที่ทำให้เด็กๆเนี่ย สนใจอ่านประวัติศาสตร์การเมืองสังคมแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาแน่นอนเขาได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนเลยอย่างเงี้ยฮะ
อายุ 18 ปีครับ
คาดว่า Sound of DIN DAENG ค่ะจะสำเร็จเป็นสารคดีขนาดยาวช่วงกลางปีหน้านะคะ และระหว่างนี้ footage ที่ได้ลงพื้นที่บันทึกภาพนนทวัฒน์ตั้งใจให้ภาพเป็นลิขสิทธิ์สาธารณะที่ใครก็สามารถนำไปใช้ศึกษาได้ค่ะ
อายุ 18 ครับปีนี้เข้า 19 เรียนจบแค่ป.3 ผมโต